อาจารย์ผมมา
เอาเอ
เอาอาจารย์ผมมา
อ เออ
เปิดมา เปิดมา
อาจารย์เข้ามาไม่ได้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยิ่งกว่าดาราเกาหลีลงสนามบินอีกนะครับ
ปล่อยมา ปล่อยอาจารย์ผมมา ปล่อยมา ปล่อยมา
เออก่อน
โอ้
โอ้
โอ้เอาอาจารย์ผมมา
ขอความร่วมมือเด้อแม่เด้อนางลงนะครับ
เอ
เออ
อ
ทุกคนครับบ่ต้องเฝ้าครับนางลงเด้ออาจาร
เออ เอ
เ
ย์มาฮอดแล้วครับ
อ
ออ รู้จักภาษาเลย
เออขากบอปะเนี่ย
อุดร เอ้
อุดร
ยโคราช โคราช โคราช
โอ้นโคราช
เฮ้ ย โคราชหน้าตาดีทุกคนเลย ไหนนู่นน่ะไหน โอ้โคราชก็มี โคราชหน้าตาดีทุกคน
สกล
สกลบ่สกลอยู่ไหนสกล
โอ้สกลมาเยอะเลย
เอ๊ะ แสดงว่ามา มา มาเกือบเจ็ดสิบสองจังหวัดนะมาเกือบเจ็ดสิบสองจังหวัดเลย
ภาคใต้ก็มานะ
ภาคใต้ก็มา เหนือล่ะ เหนือนะ
เนี่ย
สุรินทร์สุรินทร์ไหนสุรินทร์
อันนี้ สุรินทร์ สุรินทร์
สุรินทร์เคยไปรักกิโลมาไหมรักกิโลเคยไปไหมนี่ ไม่รู้จักรักกิโลไหมบอก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 27 มกราคม 2567 ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามน
อ๋อรู้จักอยู่แต่ไม่เคยได้ไปสุรินทร์สุรินทร์ เอายาสูแล้วเอา โอ้ยาสู
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เนอะ
ขณะนี้อาจารย์น็อตตี้กำลังเดินทางมาที่ตำหนักปู่ใหญ่นะครับ
โอ้นั่งใกล้ๆกันฮะ อืม
อันนี้ก็คือลูกศิษย์
ภาคใต้ก็มา
ที่มารอเบิกเนตรเปิดดวงรับโชครับทรัพย์
ขอนแก่นขอนแก่น
กับอาจารย์น็อตตี้ครับที่หน้าปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับ
โอ้โห ขอนแก่น แสดงว่ามามาทั่วจังหวัดมาทั่วประเทศ เงียบนี่จะเช็คเรตติ้ง
ขณะนี้อาจารย์น็อตตี้กำลังเดินทางมาอ่ะเอาแล้วครับอ่ะ
บุกระดม เอาอาจารย์ผมมา
อ่ะเอ
เอาอาจารย์ผมมา
อ เออ
เออ เอาแล้ว เปิดทาง เปิดทางมางี้บุกระดมแล้ว
เออ
เอ้
โอ้
ย
ยเอานึกว่ามาทางนี้
เปิดมา เปิดมา
อาจารย์เข้ามาไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อาจารย์เข้ามาไม่ได้นะครับ วันนี้อาจารย์เข้ามาไม่ได้ ด้านในก็เรียก
อาจารย์ติดอยู่ตรงนั้นเป็นสิบชั่วโมงเอ้ยเป็นสิบนาทีนะครับ
ครับ ครับ แล้วยังเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าคนที่อยู่ด้านหน้าก็ถ่ายรูปด้วยนะครับ คนรอก็รอนะครับ
อืม
อืมอืม
ขนาดประกาศแล้วนะเมื่อกี้
ครับ ทางตำหนักก็ประกาศแล้วนะครับ ว่าอย่าเพิ่งถ่ายรูปกับอาจารย์นะโอ
เอ อโหใหญ่แล้วครับเนี่ย
้
ไอโหนี่ไม่ใช่อะไรนะโหให้
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ก็โหด้วยเนี่ยโหด้วย
คนที่ถ่ายรูปเนี่ยดี
นี่ครับ คนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม วันรถแห่ก็ประมาณเดียวกันเลยนะครับ กับวันที่มีรถแห่ครับ ยังมาไม่ได้เพิ่งโผล่มานะครับน่ะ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 เพิ่งโผล่มาครับดูเอออาจารย์ก็ปฏิเสธลูกศิษย์ไม่ได้นะครับ เขาให้ถ่ายก็ถ่าย
ซูมชัดแท้
อืมซูม
ข้างหลังซูมหน้าดูเลย
ดู เออ
อาศัยอาศัย
อ่ะ
เห็นไหมเราอาศัย
ดูนะเห็นไหมครับ โอ้ยิ่งกว่าดาราเกาหลีลงสนามบินอีกนะครับ ดาราเกาหลีลงสนามบินยังไม่ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม
ปล่อยมาปล่อยมาว้าวเอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว
ปล่อยมา ปล่อยอาจารย์ผมมา ปล่อยมา ปล่อยมา
เออ
อ่ะยังลุกเลยลุกแล้วนั่น
เอาเอา
พระเขาเจ้าว่าไปทั่วเทียทั่วแดน
โอ้
เออ
ยเนาะ
เซลฟี่มาสุดทาง ดูท่านผู้ชมนะ ก่อนที่จะมาถึงเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยนะครับ ตรงหน้าปู่อนันตะเนี่ยครับอ่ะลุกกันไปหมดเลยคันนี้นะเอา
ทีนี้ลุกกันหมดแล้วทีเนี้ยลุกกันหมดแล้ว ลุกคนนี้ก็ลุก
เอาดู
ลุกแล้วลุกแล้วคนนี้ลุกแล้วลุกแล้ว
ดู อีกคนหนึ่งลุกคนหนึ่งก็ลุกตามคันนี้นะ <laughs> มานี่ก่อน เอา
ลุกทำไมกันน่ะ
ดูแม่แม่ๆที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยอยู่ด้านหลังนี่ก็อยากเห็นเหมือนกันเนี่ยเนี่ยอยู่ท้ายสุดนะครับนู่นนู่นนู่นเห็นไหมครับ
น่ะลุกไปแล้วนะ
เต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เยอะมาก ให้ดูบรรยากาศภายในตำหนัก ขณะที่รออาจารย์นอตตี้มาถึงตำหนักนะครับ ดูน่ายังมาไม่ได้นะครับ โดนลุมอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ยังจะไปจับอยู่เสื้อขาวไว้นะยังจะไปจับเขาอยู่ดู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 โอ้
โอ้
โอ้
เอาแล้วท่านผู้ชม
เอาอาจารย์ผมมา
ขอความร่วมมือด้วยแม่เด้อนางลงนะครับ
เอ
ได้ทาย
เออ
อ
ทุกคนครับว่าต้องเฝ้าครับนางลงเด้อ
เออ
เอ
อาจารย์มาฮอดแล้วครับ
เออ
อ รู้จักภาษาเลย
เออ ขากบอบะเนี่ย
โอ้อาจารย์เข้าตำหนักไม่ได้ครับ FC
กว่าจะมาถึงท่านผู้ชมกว่าจะมาถึงดูเอา
เข้าตำหนักไม่ได้แล้ว
ความดังของอาจารย์นอตตี้ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อครับ
ต้องดำดินมาเนาะต้องทำทางลับมาใช่แล้ว หอลงไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันแคบครับ
ขออนุญาตเตรียมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เด้อ
น่า
ผู้ใดถ่าโดนก็โมขอให้ถึงเลขหลายก็โมเด้อ
โอ้เห็นบ่คุณนู่นดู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 เป็นไดเห็นบ่ครับบ่เห็นเลย เออยังบ่ทันเห็น มาครั้งแรกบ่ครับ อืม มาครั้งแรกนะครับ มาครั้งแรก
ไม่เรื่องเลยพวกมึง ไม่ผ่านเลย เอ้ย
ส่วนใหญ่แล้วมาครั้งแรก
ใจไม่แน่นใจไม่แน่น
รอรอถามนะว่ามาครั้งแรกทั้งหมดเลยไหมพี่อ๋อ
อย่าวนนะครับ ผมจะล้มแล้ว
เนี่ย เยอะมากเลย เหมือนวันนั้นเลยวันรถแห่นะอืมก๊อกก๊อกนิวครับเออบอกเคยได้ยินเนาะช่องน้อยครับ
ขออนุญาตนาทีเดียวนะครับเนาะ
อันใดก่อนครับ
นะครับเนาะถ้าโดนแล้วก็
กัปตันพารวยครับ
อาจารย์เขาก็ถึงสำนักเจ้าของครับ
หรือเปล่า
กอกกอกพารวยก็มีครับ
ล่าสุด
ครับ
พารวยหลายคนอยู่
พารวยหลายคนอยู่ นี่พ่อใหญ่ดำๆยืนอยู่ข้างหลังนี่
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรออาจารย์ก่อน
รัชนีชาแนลใช่ไหม มาแชร์อืมอืมเนี่ยดำๆก็ยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ <laughs> เขาบอกว่าไอ้รู้เคยดูแต่คนดำๆ
บอกมัน อืมเนาะ
เออบ่ดำ พูดแซวเล่นเฉยๆครับ
ไม่ให้แซว
พี่อ๋อหล่อสุด
ครับสวัสดีครับสวัสดี
กัดหูตัวบ่เฮ้ย
นี่แหละก็นี่แหละเนี่ย
เสียงรถ
นี่นี่นี่คนนี่
มัน
ผู้นี้บ่
นี่คุณเนี่ยเต้นดองดองนะ
เต้นดังๆบ่
ไอ้มึงไม่นะรู้รู้
เออ นี่คนเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
นี่นี่นี่ดูดูนี่
แล้วก็ ได้เลย
จ้า
มาจากไสเนาะครับ
คำเขื่อนแก้วยโสธร
โอ้มาจากยโสธรคำเขื่อนแก้ว โอ้ครับ
มา
ข้างหลังนี่มาจากไสก็
มาจากสุรินทร์ค่ะอำเภอท่าตูมจ้า
สุรินทร์นะครับ อ๋ออำเภอท่าตูมอ๋อครับ
ยังจะมายืนขวางอยู่
อาจารย์มาแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม ยังไม่ถึงนะครับ เนี่ยตอนนี้ครับ
โอ้กระเป๋ามากระแทกอาจารย์ก็มี
กว่าจะถึง กว่าจะถึงตรงนี้นะครับ หน้าปู่อนันตนาคราชกับ
ผ่านหมด
ไม่ทานหมดบอก
ผ่านแบตผ่านแบตหมด
แม่ย่าอุสาวดีนะครับ อาจารย์ พาดานฝูงชนมา
ได้จังหวะหยุดตรงนั้นพอดี
โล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 
เยอะมากท่านผู้ชมวันนี้คนเยอะจริงๆนะครับ
อ่ะ ได้แล้วโอเค โอเค โอเค
วันรถแห่ก็ไม่ปานนะครับ
โอ้โลโลสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยป่านนั้นมาแล้วใส่เสียสีส้มจนโบจักสวมกับแดงเนาะ
เอามาเป็นนักร้องเกาหลีวะเนี่ย
ยิ่งกว่านักร้องเกาหลี
ครับสวัสดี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 ครับ